กับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่ลพารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เป็นจังไหนเนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง กับสวัสดีงามๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับหลังหวยออกพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นจังไหนเนาะพี่น้อง FC ทุกท่าน มีผู้ใดมีโชคมีหมานมาเนาะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในช่องไหมเอ่ย จะตัวเลขและแนวทาง มื้อนี้ กะ มีเข่าครับพี่น้องมีเข่าหลายสำนักอยู่คือกัน ที่ไปเฮ็ดข่าวมาเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขและแนวทางที่ไปเฮ็ดข่าวมา มีสำนักใดเขาแน่ เดี๋ยวจานแหลกสิพาพี่น้อง FC ทุกท่านไปเบิ่งนำกันครับงวดหน้าเราจะได้ติดตาม งวดหน้า ตองวดจะได้ไปหาเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ทุกท่านจะเสียดายพี่น้อง <coughs> แต่ว่าเขาครับพี่น้องถือว่าเขาเพราะว่ามันบ่ได้เขาตัวเน้น บ่ได้เขาตัวเน้นครับพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าในสูตรเราน่ะมี 9 4 วิ่ง 4 บน แต่ว่าเรามี FC ทุกท่านหลายคู่หลายคนสายวิ่งเขาเฮกันพี่น้อง FC ทุกท่านเขาก็ได้เฮกันเนาะ แต่ว่า <coughs> เน้นๆเลยก็คือ 93 69 ที่เน้นๆคือมือนี้เนาะเน้นอยู่2ตัวครับพี่น้อง FC ทุกท่านจะย้ำกันอยู่ตลอดเวลาเลยก็คือตั้งแต่ตอนงวดก็คือ69และ93ก็3งวดที่ผ่านมา ก็ ก่อนไปอาหารต่างประเทศ มาแล้ว จะมานำกันครับพี่น้อง FC 93บ่คิดว่ามันสิไปเป็น94ก็ใกล้เคียงอยู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเน้นเป็นเน้นมื้อนี้ครับเราก็มั่นใจของเราแหละครับเจ๊เอี่ยมก็ได้ แอดเองก็ มั่นใจกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางของแอดก็คือ บ่ได้เว้าอยู่บ่ได้ย้ำ ให้ FC ก็คือช่วงตองวด แต่ว่ามันมีเอาง่ายๆว่ามันมีเก่ามาขัน5 9 4เลขมันออกกันมาพี่น้องแต่ว่าของแอดนั่นปู่เพิ่นบอกว่าอย่าฝ่าเลี้ยงเด้อของข่อยนั่น ย่ำสิเลี้ยงนั่นเอาดอกไม้4ขันหามาแอดเองก็เลยไปเน้น4554พี่น้อง แต่ว่าบ่คิดว่าเก่าสิมาขันกลาง มื้อนี้ก็ เอาไหมครับพี่น้องสู่ไม้ FC ทุกท่านจะ เยอะอย่างแล้วก็ทำเต็มที่ของเราแหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านพยายามเต็มที่แล้วครับทั้งนบทั้งไหวของเราล่ะอยากให้ เลขแตกบนแตกล่างอย่างนี้นะครับพี่น้องแต่ว่ากับเขาค้าเดียว ตัวเลขของเพิ่น ไปเบิ่งกันครับว่าตัวเลขมีสำนักใดเขาในนะพี่น้องเนาะ เอาที่ไอ้นั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาอันดับมานี่ก็คือของแม่ตาวครับพี่น้อง FC ทุกท่านแม่ตาว เพิ่นให้มาจากสี่พี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นฝันว่าเด็กน้อย ไปเด็กน้อยเพิ่นเขาจะเอาเด็กน้อยมาให้เด็กน้อยมาให้เล่าพี่น้อง FC ทุกท่าน เป็นลูกของน้องนุ่น เราก็ว่าบ่เอาบ่เอาเอานี้ได้ลูกผู้ใดนี่เราก็ว่าสินะพี่น้องเราก็ตีเป็น4เป็น140มันออกล่าง41พี่น้อง FC ตัวนี้ก็แม่นได้นี่ นี่ก็แม่นของเราเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านนี่มันไปเข้า ถือว่าเข้าอยู่ได้อพี่น้อง FC ทุกท่าน14ไปเข้าล่างเนาะตัว41นี่ก็เข้าล่างครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เข้าล่าง มันออก14ตัวของเลขของยายเต่า งวดหน้าตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางที่ว่าไปเฮ็ดมากก็มีเขาเน่หลุดเน่ ทุกสำนักทุกแนวทางทุกตัวเลขมีความเสี่ยงก็ยังบอกสู่กันฟังอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่น่าก็มื้อนี้ก็เอ้าก็สู้ใหม่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน สู้กันใหม่แนวมันมักเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านแอดเองก็มักไปหาข่าวแนวนี้พี่น้องเองก็มัก <laughs> ก็เลย ได้ไปนำกันฮอนตอนพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทาง เจ้าแรกเลยก็คือของแม่ตาวครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แม่ตาวเข้า2ตัวครับ2ตัวล่างพี่น้อง FC ทุกท่าน ไปต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ตัวเลขของ เจรวันครับกุมันบอกเลขครับพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดนี้มาเต็มครับพี่น้อง FC ทุกท่านเราก็มีโชคมีหมาน ด้วยตัวเลขตัวนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน นี่ก็เกือบเข้า3ตัวด้วยครับเอ้ยบ่แม่นนี่เข้า2ตัวครับพี่น้อง14เราว่าใส่41 14 40 04 42 24ล่ะถ้ามักรักหาแล้วก็มักหา2หา9ของเจรวันครับพี่น้อง FC ทุกท่านเจราวันกุมารทองบอกหวยครับเลขแมวหลุด เลขกุมารทองหลุด ไปเข่าเลขความฝันยาล่าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน14 41ไปเข่าของเพิ่นอีกแล้วงวดที่20ผ่านไป งวดที่20ผ่านไปครับเขามาดูได้เจ้านี่พี่น้องงวดที่แล้วแตกมา แตก0405แตกทั้งบนทั้งล่างครับเจ้านี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่งวดหน้าสิได้ตามต่อเพิ่นให้พี่น้อง FC ทุกท่าน เข้าล่างครับ ไปต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านน้องเบลครับพี่น้อง น้องเบลช่วงตองวัดครับพี่น้อง FC ทุกท่านแอดได้ไปทำข่าว แล้วก็พอดีพอได้บอกกับไอ้ ว่าสิไปบอกน้องจันต้อมพอดีจันต้อมเพิ่นป่วยครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็เลยได้น้องเบล น้องเบลเขาครับพี่น้อง3ตัวโต๊ดเข้า954ตัวเลขมันออกมัน5มัน94อุ้ยเกือบเข้า3เกือบเข้า3ตัวตรงเลยพี่น้องนี่เนาะ เกือบเข้า3ตัวตรงเลยครับนี่ละคู่นี่แหละพี่น้องแอดมักหลายคู่นี่5445นี่ ถ้ามันออกตัวนี้มาบ่พี่น้องเอ้ยแอดแสนเติน ถ้ามันออกหา4 4หามาเด้ ถ้ามันออก4 4หามานี่แอดโอ้ยมีโชคเลยล่ะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แต่ว่าของน้องเบลเพิ่นไปเข้า3ตัวโตครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดหน้าตามต่อครับ ของน้องเบลเนี่ยต้องตามช่วงต่องวดและปลายงวด ของเพิ่นนะครับแนวทางห้าหนอกข้าน้อยของเพิ่นกับไปดีๆแล้วครับของน้องเบลน้องเบล งวดนี้มา3ตัวโตครับ เกือบ3ตัวแตกไปเลยพี่น้องนี่ถ้าว่าหาไป โอ้เขาท่าพี่น้อง FC ทุกท่านงวดหน้าสิได้ตามเพิ่นได้ครับพี่น้อง FC ของน้องเบลนี่เนาะ3ตัวโตครับ ก็อยู่สำนักปฏิบัติธรรม เพิ่นก็ไป ร่ำแน่พี่น้องแล้วก็จัดงานพิธีบวงสรวงแน่ น้องเบลเข้า3ตัวโต๊ด954เลขเพิ่นปล่อยมาเหมือนกันเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าเพิ่นมักแข้งอีหลีมักใจเดียวกับแอดเลยล่ะครับพี่น้องแอดเองกับมักหา445ไปต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ก็ดีใจน้ำครับทุกสำนักทุกนั่นก็ที่เขาเนาะพี่น้องเนาะสำนักใดบ่เขาสู้ต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านน้องเบลงวดหน้าจิมานี่ตามต่อครับพี่น้อง น่ารุ่นน่าติดตามครับไปต่อครับ ปูบุรีรัมย์ปูบุรีรัมย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ปูบุรีรัมย์ แนวทางมา746บนล่าง41เน้นให้พร้อมได้พี่น้องเข่าของเพิ่นเต็มๆเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ของปูบุรีรัมย์งวดหน้าตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดหน้าจะได้นำหาเพิ่นจะได้ไปตามตัวเลขและแนวทางจากเพิ่นอีกแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านของปูบุรีรัมย์เพิ่น งวดนี้มาเต็มครับพี่น้อง FC ทุกท่านล่างเน้นล่างพร้อมพี่น้องเข่าของเพิ่นอีหลีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน บนหลุด6กับ9กับตัวเดียวกันนะพี่น้องนี่6กับ9ตัวเดียวกัน ทำให้นั่นก็เข่าทั้งบนทั้งล่าง ที่เน้นๆเลยก็คือล่างครับ41 เข่าของเพิ่นเน้นล่างด้วย จะไปต่อครับพี่น้อง FC ครับของปูบุรีรัมย์งวดหน้าตามต่อให้เพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่านต้องตามให้พี่น้อง FC ทุกท่าน ไปต่อครับพี่น้อง FC ครับ มีน้องเบลปูบุรีรัมย์ แล้วก็เจลาวัน แม่ตาวเข้าไปแล้วครับสี่สำนักแล้วไปต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ของเจเอียงครับพี่น้อง FC ของเจเอียง ในสูตรมีครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้วงไว้ตัวนี้บ่ได้วงไว้พี่น้องอันที่วงกลมๆนี่คือมัน มี FC ท่านหนึ่งโทรมาให้เพิ่นเสีย94เพิ่นก็เลยขีดไปวงกลมไปซื่อๆนะพี่น้องแต่ว่าตัวเลขอีหลีเพิ่นบ่ได้วงไว้ดอกตัวนี้แต่ว่ามันอยู่ในสูตร มันอยู่ในสูตรครับพี่น้อง FC ทุกท่านมันเข้าในสูตรของเพิ่น เข้าขาเดียวครับพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าตัวหลักๆตัวเน้นๆเลยก็คือ96และ93ตัวนี้นะพี่น้อง96 93นี่เน้นเด้ที่เน้นๆก็คือ96และ93และ07 07ตัวใช่พี่น้องพี่อยู่พี่อยู่พี่07พี่ อยู่พี่ เน้นตัวนี้แหละครับ3 93 07แต่ว่ามันมาออก94พี่น้อง FC ทุกท่าน แต่ว่าที่เขาได้เฮย้อนหยังพี่น้อง FC ตัวเลขและแนวทางของเจเอียง พี่ครับพี่น้อง วิ่งบน4ได้ทั้งบนทั้งล่างวิ่งสายวิ่งสายแลนเง่านะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นว่องให้จากแต่แรกเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ว่องให้จากแต่แรกเลย นี่หลักในของเพิ่นนี่ ตอนแรกนี่ นี่ครับเพิ่นว่องให้จากแต่แรกเลยว่อง4มันในสูตรมันมา4พี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นก็เลย เน้นสายวิ่งให้เอาง่ายๆว่า ส่วนหลายเลยพี่น้อง FC ทุกท่าน เลขวิ่งเจ๊เอียงจะบ่เคยหลุดคือหลุดงวดที่ผ่านมาหลุดปัดแผงเลยพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดที่ผ่านมานี่บ่จังซี่กับบ่เขาครับ เพราะว่าหลุดไปเบิดแผงเลยในสูตรในเสิร์ชนี่บ่มีเลยครับของเจ๊เอียงงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้เข้าครับ ถือว่าเข้า ทั้งบนทั้ง ถือว่าเข้าบน94เนาะแต่ว่ามันบ่เข้าตัววงเพิ่นที่เพิ่นวงกลมๆไว้นี่พี่น้อง FC ทุกท่านก็คือ FC ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาเจ๊เอียงคือบ่เอา94แน่เพิ่นก็เลยซื้อ94เจ๊เอียงเลยซื้อ94กับ82ของไอ้ออมสินครับพี่น้องก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ดอกเจ๊เอียงก็ได้ <coughs> เลขดับของเพิ่น 1ดับเลขดับมี1มี5มี8แต่ว่าหาเสียแต่ว่าหาพัดทะเลาะออกมาพี่น้อง FC ทุกท่าน5 9 4หาไปอยู่หลักร้อยครับ เลขระวังของเพิ่นดีๆพี่น้อง FC ทุกท่านระวังเลยระวังเลยก็คือระวังเลขระวัง5245ถ้าเป็นออก45ไม่ดีตุ๊ตุ๊ตุ๊แอดนี่เฮ็ดเต็มได้หรอครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กับตัวเลขที่เน้นๆเลยก็คือนี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน93นี่ตัวนี้แหละตัวที่เน้นนั้น96ที่เน้นกันอยู่นี่นะครับพี่น้องแล้วก็26 29นี่ครับที่เจ๊เอียงเพิ่นเน้นเลยของเพิ่นตัดออกมาเป็นรางนะพี่น้อง26 29 96นี่นะ บัดนี้ FC เพิ่นเน้นมา07 96 93ที่เน้นมาที่ FC เพิ่นตัดมานะพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นเอาสูตรเจ๊เอียงไปตัด แล้วก็ส่งมาให้เจ๊เอียงอีกทีนึงนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขในแนวทางของเจ๊เอียงก็ถือว่าเขาอยู่พี่น้องแต่ว่ากับบ่ได้เข้าเต็มที่ บ่ได้เข้าเลขวง แต่ว่าเลขวิ่งนั้นเข้าเต็มๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดหน้าตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดหน้ายังมีลุ้นอีกครับเพราะว่างวดนี้ถือว่าเข้าขายเดียว เพราะว่ามันบ่ได้เอาง่ายๆว่าบ่เข้าตัวเน้น ตัวที่พี่น้อง F ที่เพิ่นเน้นให้ FC เลยก็บ่เข้าแต่ว่ามันเป็นเข้าตัวพี่ เข้าในสูตร แอดเองก็ได้เว้าอยู่พี่น้อง FC ทุกท่านว่าได้เว้าย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าพี่น้อง FC ท่านใดที่มักตัวเลขอยู่ในสูตรของเจ๊เอียง มักตัวใดพี่น้องจับไปใส่ได้เลยครับพี่น้อง FC แอดเองก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะ ตัวเลขและแนวทางของเจ๊เอียงเพิ่นก็ถือว่าเข้าครับงวดนี้ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เพิ่นเพราะว่ามี FC ท่านหนึ่ง เพิ่น เน้นมาให้เลยเพิ่นว่าเจ๊เอียงซื้อ94เลยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เจ๊เอียงก็เลยได้ไปซื้อนำเพิ่นเทิงเจ๊เอียงเพิ่นมักวิ่งบนวิ่ง4แล้วนะเพิ่นวิ่ง เพิ่นก็มีโชคมีชัยไปงวดหน้าก็สิได้ให้เพิ่นพิจารณาดีๆเน้นดีๆให้พี่น้อง FC ทุกท่าน ก็โชคมันหมานดีใจนำผู้สุขุสุขคนครับที่มีโชคมีชัย ก็งวดหน้าสิได้ตามต่อครับมีน้องเบล ปูบุรีรัมย์ หนึ่ง เขาสี่ลางหนึ่งสี่ลางโอ้นี่มันแน่นอนของเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แล้วก็แม่ตาว แล้วก็น้องเบลครับพี่น้องกูเกือบเข้า3ตัวตรงพี่น้อง เข้า3ตัวโตดเลยน้องเบลครับพี่น้อง FC ทุกท่านถ้ามันออก54มานี่เฮ็ดเต็มเลยครับ ถ้ามันสลับโตกันอยู่เบิ่งเด้อพี่น้องสลับเอาเก้ามาอยู่คือเพิ่นเฮ็ดด้วยนี่โอ้ยแอดเฮ็ดเต็มเลยล่ะครับพี่น้อง แล้วก็เจ๊ลาวัน งวดหน้าสิได้ตามต่อให้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ดีใจนำครับ มีโชคมีชัย ท่านใดมีโชคมีชัยก็ดีใจนำ ท่านใดที่บ่มีโชคสู้ต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ขอฝากด้วยนะพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แห่ลพารวยนำแน่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แม่นเลขสิบ่เข้าก็ตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีงามๆครับ